สวัสดีจ้า วันนี้มีผัดกะเพรารวมมิตรจ้า จะเริ่มจากหั่นปลาหมึกก่อนจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า ซื้อเครื่องปรุงสำเร็จรูปผัดกะเพรามาจ้า และมีปลาหมึกกุ้งไก่ พริกเม็ดใหญ่กะเพราใบมะกรูด และซอสปรุงรสรสดีซีอิ๊วดำ มาเริ่มผัดเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่เครื่องปรุงสำเร็จผัดกะเพราเลยจ้า ช่วงนี้กะเพราหายากเลยซื้อเครื่องปรุงสำเร็จมา พอผัดเริ่มหอมแล้วก็จะใส่ไก่ ไก่เริ่มสุกก็ใส่ปลาหมึกเลยจ้า ตามด้วยพริกใหญ่หั่นเป็นแว่นแล้วก็ใบมะกรูดจ้า แล้วก็กุ้งจ้า มาปรุงรสกันจ้า จะใส่ซีอิ๊วดำ รสดี แล้วก็ซอสปรุงรสจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า